สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับผม APK RC Thailand วันนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับ ระบบไฮดรอลิก ขนาดสเกล1:20 นะครับ รุ่น huina 580 หรือ 1580 นะครับ ก็เป็นรุ่นที่มีลูกค้าในบ้านเราเนี่ยเล่นกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ต้องการอะไหล่ที่จะมาทดแทนกับรุ่นนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเดิมๆมาเป็นระบบ servo นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทำการอัปเกรดเป็นระบบไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ <laughs> เดี๋ยว ลูกสาว เดี๋ยวลูกสาวออกก่อนเนาะ ป๊าป๊ารีวิวก่อน <laughs> ลูกสาวเข้ามาช่วยรีวิวนะครับ โอ้ เดี๋ยว <laughs> รีโมทล่วงไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวป๊าขอรีวิวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะก็รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ คันนี้ก็เป็นงานที่ลูกค้าออเดอร์เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เป็นรถ แบบ เขาเรียกว่าพร้อมเล่นนะครับ หรือเรียกว่า RTR นะครับออเดอร์เข้ามาจาก ประเทศมาเลเซียนะครับ ออเดอร์เข้ามาจากมาเลเซีย ตอนนี้ก็ ทำการประกอบ set up ระบบเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนดูกันนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของทางร้านเรานะครับ จะเห็นว่าตัว arm ตัวบูมนะครับจะสั้นลงนะครับ จะยาวกว่าของเดิมแค่นิดเดียวเองนะครับ แต่รุ่นเก่าเนี่ยก็จะยาวกว่าของเดิมประมาณ 4-5 เซนนะครับ ทั้งบูมแล้วก็ arm เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วความยาวรวมๆเนี่ยก็จะยาวกว่าเดิมประมาณเกือบ10 เซนนะครับของเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ปรับให้สั้นลงมานะครับ ให้ใกล้เคียงกับตัว boom arm ของเดิม แต่ว่าตัว boom arm ของระบบไฮดรอลิกที่ใส่เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าตัวบูมและตัว arm จะบางกว่าเดิมนะครับ บางกว่าเดิมก็คือมีขนาดสเกลที่ใกล้เคียงกับรถจริงนะครับ เพราะว่าตัว boom arm ในระบบเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยจะค่อนข้างหนา แล้วก็ไม่สามารถทำการวางกระบอกไฮดรอลิกตรงจุดนี้ได้นะครับ เราก็ต้องทำการออกแบบ ตัว boom arm ใหม่เพื่อที่จะให้มันสามารถติดตั้ง cylinder ตรงนี้ได้นะครับ ตัวงาน boom arm ก็จะเป็น งานเหล็กทั้งหมดนะครับ งานเหล็ก ส่วนตัว body นะครับ ตัว body ตัวเนี้ย ถ้า บอกกันแบบตรงๆเลยนะครับ วัสดุที่ทำเนี่ยไม่ใช่เหล็กนะครับ พ่อค้าหลายท่านก็รีวิวว่ารถตัวนี้นะครับเป็น body เหล็กทั้งคัน จริงๆมันไม่ใช่เหล็กนะครับ มันเป็นโลหะ อัลลอยฉีดเข้าแม่พิมพ์ ก็คือลักษณะคล้ายๆ คุณสมบัติคล้ายๆกับอลูมิเนียม จริงๆก็เป็นอลูมิเนียมผสม zinc นะครับ เพื่อลด melting point ของมัน แล้วก็ฉีดเข้าไปในแม่พิมพ์ แข็งตัวออกมาก็จะเป็น part เป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาประกอบ นะฮะ ข้อดีของมันก็คือรายละเอียดเนี่ยมันก็จะ ได้ detail ตามแม่พิมพ์ที่เขาออกแบบไว้นะครับเขาทำแม่พิมพ์ขึ้นมา 1 ชิ้นเนี่ยเขาก็จะสามารถฉีดชิ้นงานได้เป็นแสนๆชิ้น แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือวัสดุที่ใช้ฉีดเนี่ยมันมีความแข็งแรงต่ำกว่าเหล็กนะครับ ถ้าเหล็กก็คือเหล็กนะครับ เหล็กก็คือ steel นะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเรียกว่าเป็นอลลอยหรือเป็นอลูมิเนียมอลลอยก็ได้นะครับ ฉีดเข้าแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นอลูมิเนียมเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าความแข็งแรงมันน้อยกว่าเหล็กนะครับ แต่ว่า หลาย ๆ ท่านที่รีวิวใน YouTube เนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นเหล็กทั้งคัน แต่จริง ๆ ผมพูดตรงนี้นะครับว่ามันไม่ใช่เหล็กนะครับ ตัวใบ track ก็ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นตัวใบ track เป็น zinc die cast นะครับ ฉีดเข้าแม่พิมพ์ zinc die cast เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติ คล้ายๆกับอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างกรอบนิดนึง เวลาเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะมีอาการ track ยืด track ยืด track หย่อนให้เห็นบ้างนะฮะก็เรียกว่าถามว่ามันโอเคไหมก็คือโอเคตามราคาของมันนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้ราคาไม่สูง ราคารถเดิมๆที่มาจากโรงงานก็แค่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ราคาไม่สูง เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะใส่ track เหล็กมาให้เหมือนรถสเกล1:12 รถใหญ่เนี่ยมันก็ต้นทุนมันก็สูงนะครับ เพราะว่า track เหล็กเนี่ยเทคโนโลยีในการผลิต track เหล็กมันใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้น track เหล็กเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะสูง ก็โอเครายละเอียด detail ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยจริงๆผมสั่งสติกเกอร์งาน die cut มาติดนะครับ แต่ว่าพอดีสติกเกอร์ไม่ทัน แล้วก็นัดส่งลูกค้าไว้วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะต้องทำการแพ็คแล้วก็ booking เตรียมให้เอเจนซี่เข้ามารับนะครับ เพื่อที่จะส่งไปต่างประเทศ ก็เลยทำการตัดสติกเกอร์เองนะครับ จริงๆที่ร้านผมก็มีเครื่องตัดสติกเกอร์นะครับ แต่สติกเกอร์ที่ผมใช้เนี่ยมันจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์ เกรดค่อนข้างดีนะครับ งานสติกเกอร์ผมเนี่ยจะเป็นงานตัดสติกเกอร์ด้วยเครื่องตัดนะครับ จะไม่ใช่งาน die cut สติกเกอร์ตัดนะครับ ก็จะมีข้อดีตรงเรื่องของความคมชัด มิตินะครับสติกเกอร์ตัดเนี่ยก็คือใช้วิธีการตัดประกอบนะครับ ตัดมาเป็นแผ่นสีดำก็แผ่นหนึ่งสีขาว สีขาว สีขาว สีเหลือง สีแดงอะไรเงี้ยนะครับ ตัดมาเป็นแผ่นแล้วก็เอามาทำการประกอบเป็นชิ้น แล้วก็แปะลงไปบนตัวรถนะครับ ข้อดีของมันคือ ความคมชัด ความทนทานนะครับ แล้วก็เรื่องของ ขอบจะไม่มีรอย die cut นะครับ ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ PVC ตัดประกอบนะครับ ก็ ถือโอกาสได้ทำสติ๊กเกอร์นะครับ ตอนนี้ก็ทำเผื่อสำรองไว้ให้นะครับ ใครสนใจอยากได้สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ แต่ก็ต้องแจ้งก่อนนิดนึงว่าราคามันจะสูงกว่าสติ๊กเกอร์ die cut นะครับ ชุดหนึ่งสองข้างสองข้างตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท นะครับสองแผ่น 1ชุด 2 แผ่นนะครับ มีเฉพาะสติ๊กเกอร์บูมนะครับสติ๊กเกอร์ตัว body นี่เราไม่ได้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ทำสติ๊กเกอร์บูมอย่างเดียว ชุดหนึ่งก็100กว่าบาทนะครับ สนใจอยากได้สติ๊กเกอร์สวยๆ มิติดีๆนะครับ รายละเอียดชัดๆ ก็ทักเข้ามาได้ สติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็น PVC นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ PVC โอเค มาเรื่องอะไรต่อ ตัวรถนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรถ ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น 1580 V2 มั้งครับ นะครับ ลูกค้าเขาสั่งเป็นแบบ RTR ก็คือพร้อมเล่นนะครับ แต่ RTR พร้อมเล่นเนี่ยไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขนส่งแบตเตอรี่ไปต่างประเทศได้นะครับ ก็จะติดปัญหาเรื่องของการขนส่งขึ้นเครื่อง นะฮะตัว ยึดปลายแกนไฮดรอลิกนะครับ ก็จะใช้ฝา ปิดแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งทุกตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นฝาปิดแบบนี้ทั้งหมด ก็โอเค เดี๋ยวเราลอง test ให้ดูกันนะครับ ตัวอีกจุดหนึ่งก็คือตัว กระบอกไฮดรอลิกนะครับ ตัวกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยตอนนี้ ในรุ่นปัจจุบันนะครับ เราก็มีการอัปเกรด ในรุ่นนี้นะครับ มีการอัปเกรดตัวซีลแกน ซีลลูกสูบนะครับ มีการอัปเกรดตรงจุดนี้ ให้รับแรงดันได้มากขึ้น นะฮะ ก็เป็น O-ring ชนิดพิเศษนะครับ ที่ร้านผมเนี่ยเปลี่ยน O-ring ชนิดพิเศษเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าเอาล็อตใหม่เข้ามาแทนล็อตเก่า ซึ่งของเก่าในร้านเนี่ยก็มี น่าจะรวมๆกัน ทุกๆไซส์นะก็จะมี เรียกว่าหลายหมื่นตัวอยู่ครับ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนล็อตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ รถที่ทำออกไปใหม่ๆเนี่ยก็จะ มีประสิทธิภาพเรื่องของ แกนเปียกแกนเยิ้มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะน้อยลง นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลอง test ระบบให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ เซตระบบกับรีโมท Radio Link AT9S เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการแปลง stick ข้างหลัง stick ตัวเดินตรงนี้ นะฮะแปลง stick ให้ งาน stick ตัวเดินก็เป็นงานของทางร้านเราเองนะครับ งานโม stick ตัวเดิน ใครสนใจ ชุดโม stick ตัวเดินตัวนี้ก็ติดต่อได้นะครับ ชุดหนึ่งไม่แพงนะครับ ชุดหนึ่ง300-400นะครับ เรียกว่าไม่ต้องมีความรู้อะไรนะครับ คือแค่เอาไป ถอดของเดิมออก แล้วเอาตัวนี้ใส่แทนไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำอะไรนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ใช้คุมแท็ก ซ้ายขวา นะครับตัวนี้ก็เป็นงานของทางร้านเราเองนะครับ ตอนนี้ก็ขายส่งให้กับ ร้าน ประกอบรถในบ้านเราอยู่หลายเจ้านะครับ ก็หลายเจ้ารับจากงานจากผมไปประกอบอยู่หลายหลายท่านนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราลองดู feeling ในการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับ เร่งปั๊มขึ้นมาประมาณ 50%นะครับ แล้วก็ เล่นได้เลยครับ สติ๊กตัวเดินใช้ด้านหลังนะครับ ดูโฟกัสไปหน่อยดิ พอละ